เจริญพรญาติโยมสาธุชนผู้มีจิตศรัทธาอาเมื่อนี้ทางวัดวิชัยบ้านหนองบาเท้าตำบลศรีสงครามอำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนมเฮา ได้ออกมาขอแผ่ข้าวสารอาหารแห้งขอแผ่จตุปัจจัยทำบุญในงานประเพณีบุญผะเหวดเทศมหาชาติวัดวิชัยบ้านหนองบาเท้าตำบลศรีสงครามอำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนม ในมือวันที่หนึ่งถึงมือวันที่สามมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้ อาขอเรียนเชิญเจริญพรบอกบุญบอกข่าวกุศล อามายังโยมพ่อโยมแม่โยมพี่โยมน้องสาธุชนบ้านเฮา อาได้ออกมาร่วมกันทำบุญขอเชิญนำข้าวสารอาหารแห้งหรือว่าสิเป็นจตุปัจจัยร่วมทำบุญทำกุศลในครั้งนี้ก็ขออนุโมทนาบุญนำโยมพี่โยมน้องโยมพ่อโยมแม่ โยมลุงโยมป้าอาอาวสุปู่สุคนเด้อ ซื่อว่าทำบุญสร้างศีลท่านทางชอบองค์พระพุทธเจ้ากะย่อย่องว่าดีขั้นแม่นเฮามีบุญแล้วไปใสบ่ตกต่ำแม่นว่าดำคีรีกะดีล่ำลืนคน นี่ล่ะโยมบุญเฮาหลายจังได้เกิดเป็นมนุษย์หรือคน แม่นสิจนหรือทุกข์กันยังพ่อมีเสื้อผ้ามีปัญญาพ่อได้สร้างเฮือนซ่านบ้านซองมีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าได้เพิงผ้าอยู่ได้ มีวัดว่าได้เพิงฮอนสอนใจย่ามว่าบุญได้ทำบุญสืบสร้างทางทางสู่สวรรค์อยู่ได้ เอาเตรียมไว้เด้อ โยมพ่อโยมแม่บ้านเฮาก็ได้ เตรียมข้าวสารอาหารแห้ง จตุปัจจัยอาเมื่อนี้คณะกรรมการวัดวิชัยพร้อมด้วยชาวบ้านบาเท้าได้ออกมาแผ่ข้าวสารอาหารแห้งมาขอแผ่จตุปัจจัยทำบุญในงานประเพณีบุญผะเหวดเทศมหาชาติวัดวิชัยบ้านหนองบาเท้าตำบลศรีสงครามอำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนม อามือเต่ามือโฮมวันที่หนึ่งถึงวันที่สามมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่เด้อ อาเสียงที่โยมพ่อโยมแม่โยมพี่โยมน้องได้ยินอยู่ในตอนนี้เป็นเสียงประชาสัมพันธ์บอกข่าวบุญข่าวงานข่าวการกุศลจากไทบ้านหนองบาเท้าตำบลศรีสงครามอำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนมเฮาอาเมื่อนี้เอาบุญมาฝากมาตอนญาติโยมสุปู่สุคนเด้อ อาญาติโยมสาธุชนพี่น้องบ้านเฮากุศลย่อขึ้นต่อตั้งทั้งศีลท่านอย่าว่างปล่อยหากมันค่อยพ้อยเติมบ้างหนทางเกื้อคาควรแท้แล้วกุศลธรรมมีแต่สิน้ำส่วนล้วนถึงคาให้ผ้าสุขไกลกังวลพ้นทางทุกข์ให้สุขขีบ่มีหอน ผิวอาภรณ์ก้อนคำแก้วประกายแผ้วลำคาคือผลาทรงน้อมให้ถึงพร้อมละสิ่งงามความศรัทธาเปรียบดังโค้งค่าน้ำที่ไหลผ่านเป็นทางสายแผ่ขยายในกายกิจสถิตลงโค้งเห็นแจ้ง ประดุจดังแสงทองเอื้อค่อยเจือจุนเกื้อหนุนสองบุญกุศลดลต้องให้ข้องคำค่อยลำแยงมือนี่น้อเราศรัทธาได้ว่าแจ้งหนทางแห่งความดีบารมีท่านเสริมค่อยเติมเจือจนเฟื่อล้นด้วยผลท่านบนใจแนวส่องเห็นแววประกายค้ากุศลส่องน้ำผ้าศาสนาได้อยู่ตั้งกั้นห้อยห่างให้ห่างแนวสันแล้ว อาเมื่อนี้ทางวัดวิชัยบ้านหนองบาเท้าตำบลศรีสงครามอำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนมเฮา อาได้ออกมาขอแผ่ข้าวสารอาหารแห้งขอแผ่จตุปัจจัยทำบุญในงานประเพณีบุญผะเหวดเทศมหาชาติวัดวิชัยบ้านหนองบาเท้าตำบลศรีสงครามอำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนม อย่าลืมเด้อ อ่าบอกข่าวบุญข่าวงานข่าวการกุศลมาหาโยมพี่โยมน้องโยมพ่อโยมแม่อ่าโยมลุงโยมป้าอ่าโยมลูกโยมหลานบ้านเฮาในมือวันที่หนึ่งถึงวันที่สามมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่สิฮอดนี้อาก็ขอเรียนเชิญเจริญพร บอกข่าวบุญข่าวงานข่าวการกุศลมายังโยมพ่อโยมแม่ โยมพี่โยมน้องสาธุชนบ้านเฮาได้ร่วมทำบุญน้ำกันขอเชิญนำข้าวสารอาหารแห้งหรือว่าสิเป็นจตุปัจจัยมาร่วมทำบุญกุศลในครั้งนี้เทื่อนี้ก็ขออนุโมทนาบุญกุศลน้ำพี่น้ำน้องบ้านเฮาสุปู่สุคนเด้อเตรียมเอาไว้เด้อโยมเด้อข้าวสารอาหารแห้งจตุปัจจัยขอเชิญนำข้าวสารอาหารแห้งหรือว่าสิเป็นจตุปัจจัยออกมาร่วมทำบุญทำกุศลขอเชิญออกมาที่รถประชาสัมพันธ์ของเฮาอาพี่น้องไทยบ้านหนองบาเท้าตำบลศรีสงครามอำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนมเฮา ก็ได้ออกมาบอกบุญบอกกุศลให้พี่ให้น้องญาติโยมสาธุชนบ้านเฮาได้หู้ได้ทราบได้เฮ็ดบุญกินทานน้ำกัน ขอเชิญเด้อขอเชิญนำข้าวสารอาหารแห้งหรือว่าสิเป็นจตุปัจจัยมาร่วมออกบุญกินทาน นำวัดวิชัยบ้านหนองบาเท้าตำบลศรีสงครามอำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนม ในงานประเพณีบุญผะเหวดเทศมหาชาติวันที่หนึ่งถึงวันที่สามมีนาคมที่สิฮอดนี้ก็ขอเรียนเชิญเจริญพร อ่าพี่น้องญาติโยมสาธุชนไปร่วมบุญกินท่านร่วมเอาบุญเอากุศลบำเพ็ญบารมีอ่าบำเพ็ญเพียรบำเพ็ญกุศลนำกันเด้อญาติโยมพี่น้องสู่ปูสู่คน อาพี่น้องญาติโยมสาธุชนเอ้ยเจ้ามาท่านกะให้งามดังแก้วแวววับประดับแสงนิมิตแปลงแสงท่องหนุนให้หุงเฮืองดังดาม ปิดท่องตามว่าแล้วแนวท่านเสริมยังเติมต่ออีกบ่ดนคงได้ย่อกอกุศลผลบุญแล้วเห็นแนวอ่างบ่ต่างห้อยแท้แล้ว คือจังฝนเม็ดน้อยค่อยเติมบอให้พ่อเห็นเจ้านั่นเป็นคนเสริมเติมศรัทธาว่าให้พร้อม สาธุเด้อขอย่อมือน้อมขึ้นพร้อมเพรียงเสียงสงสมประสงค์ตรงใจเจ้าศรัทธาเข้าทุกเหล่าน้ำบูรพาหากสิว่าก้าวยางให้สมดังมโนหมายอันตรายยากายเกาะให้เหมาะควรสมอ้าง ให้ซองทางหากยางเยื่องเบื้องอาคเนหากตั้งต่อทักษิณย้อน้ำกอคำหรดีย่ำให้ลำแยงประจิมทางสว่างแจ้งค่อยเติมแต่งกำแพงเกราะผ้ายับเหมาะเจาะควนล้วนดีงามให้ตามเตือง อุดรเมืองเบื้องทิศกำให้น้ำหมายหักกายหลวงอีสานค่อยน้ำส่วนบ่ล่มรวนควรขามองไพ่ยามาพานม่านยามาตองให้ผุดพองดังท่องจับสุขอุราคณานับรับเงินค้ำกำแต่แบ่งให้หมูแพงแก่นหักล่นให้หมูค้นวนหักถอไปทางใดก็ให้พ่อนอค้นคำสัมพญาพุ่นแล้ว ญาติโยมสาธุชนผู้มีจิตศรัทธาอามือนี้ทางวัดวิชัยบ้านหนองบาเท้าตำบลศรีสงครามอำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนมเฮาได้ออกมาขอแผ่ข้าวสารอาหารแห้งขอแผ่จตุปัจจัยทำบุญในงานประเพณีบุญผะเหวดเทศมหาชาติวัดวิชัยบ้านหนองบาเท้าอาตำบลศรีสงครามอำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนมเฮา ในมือวันที่หนึ่งถึงวันที่สามมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้ ก็ขอเรียนเชิญเจริญพรบอกข่าวบุญข่าวงานข่าวการกุศลมายังโยมพ่อโยมแม่อาโยมพี่โยมน้องสาธุชนบ้านเฮาสู่ปู่สู่คน ได้ออกมาร่วมทำบุญน้ำกันก็ขอเรียนเชิญนำข้าวสารอาหารแห้งหรือว่าสิเป็นจตุปัจจัยมาร่วมทำบุญทำกุศลในเทือนี้ครั้งนี้เด้อขออนุโมทนาบุญกุศลนำโยมพี่โยมน้องสาธุชนบ้านเฮาสู่ปู่สู่คน เพิ่นว่าบุญผลาสร้างผลาท่านคือเข่าหอ บัดเทือหิวเมื่อหน้าเฮาสิได้เปิดกิน บุญเฮาหลายจังได้เกิดเป็นมนุษย์หรือคนแม่นสิจนหรือทุกข์ก็ยังมีเสื้อผ้ามีปัญญาพ่อได้สร้างเฮือนซ่านบ้านซองมีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าได้เพิงผ้า มีวัดว่าได้เพึงห่อนสอนใจย่ำว่าบุญ บุญเฮามีจังได้สร้างทางทางขึ้นสวรรค์บ่แม่นหวานคำเว้าเอาปัจจัยของโยมพ่อโยมแม่ท่านนี่ละของแท้ซอยเฮาได้ดังประสงค์พุทธองค์ตรัสไว้มีหรือจนคนเฮาแต่งกรรมสิแบ่งแยกไว้มีจนให้ต่างกันเพราะว่าบุญบาปนั่นเป็นคู่คือเงา เงาหากติดตามเฮาสู่วันบ่มีเว้น ย่ามเฮาผ้ามันเล่นผ้ามันเต้นแลนผ้ามันแอแอนฟอนเงานั่นกะแอนน้ำ อามือนี่ทางวัดวิชัยบ้านหนองบาเท้าตำบลศรีสงครามอำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนมเฮาได้ออกมาขอแผ่ข้าวสารอาหารแห้งขอแผ่จตุปัจจัยทำบุญในงานประเพณีบุญผะเหวดเทศมหาชาติวัดวิชัยบ้านหนองบาเท้าตำบลศรีสงครามอำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนม อามือเต้ามือโฮมขอเจริญพรญาติโยมร่วมไปทำบุญน้ำกัน ในมือวันที่หนึ่งถึงวันที่สามมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอเรียนเชิญเจริญพรบอกข่าวบุญข่าวกุศลมายังโยมพ่อโยมแม่โยมพี่โยมน้องสาธุชนบ้านเฮาสุปูสุพ้นได้ไปร่วมทำบุญทำกุศลน้ำกันเด้อ ขอเชิญเด้อขอเชิญนำข้าวสารอาหารแห้งหรือว่าสิเป็นจตุปัจจัยมาร่วมทำบุญทำกุศลในครั้งนี้ขออนุโมทนาบุญนำโยมพี่โยมน้องบ้านเฮาสู่ปู่สู่คน เตรียมไว้เด้อเตรียมไว้ข้าวสารอาหารแห้งจตุปัจจัย ขอเรียนเชิญเจริญพรญาติโยมสู่ปู่สู่คนนำข้าวสารอาหารแห้งหรือว่าสิเป็นจตุปัจจัยมาร่วมทำบุญทำกุศล ขออนุโมทนาบุญนำญาติโยมสาธุชนบ้านเฮาสู่ปู่สู่คนให้มีความสุขความเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติทุกประการเด้อโยมเด้อมาร่วมทำบุญทำกุศลในเทือนี้ทางวัดวิชัยบ้านหนองบาเท้าตำบลศรีสงครามอำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนมอากสิได้จัดบุญจัดงานการกุศล งานประเพณีบุญผะเหวดเทศมหาชาติในมือวันที่หนึ่งถึงวันที่สามมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่สิฮอดสิถึงนี้ มาบอกข่าวบุญข่าวกุศลให้พี่ให้น้องเฮาได้ไปร่วมทำบุญทำกุศลนำกันเด้อโยมเด้อ ญาติโยมสาธุชนผู้มีจิตศรัทธาก็ขอเรียนเชิญเจริญพรไปร่วมทำบุญทำกุศลนำกันเทื่อนี้ โยมเอ้ยเฮาควรทำบุญไว้ทำท่านไปอย่าขี้ทีเงินเฮามีบ่แบ่งท่านบ้างทางทางสู่สวรรค์ท่านนำกันหลายคนจนหรือมีกะท่านใด ขั้นมีใจศรัทธาแล้วบาทสลึงเป็นบุญใหญ่ปัจจัยบ่มีอีหลีแท้ให้แล่แล้วสาธุนำบุญสิตามไปยู่สู้เฮาสู่เมืองสวรรค์มวนน้ำกันโฮแซวอยู่สวรรค์เมืองฟ้าได้เป็นเทวดาย้อนบาทสลึงที่ท่านทอดยาสิขอดแตงไว้ตายแล้วได้บาทเดียวพี่น้องเอ้ยมื้อวันที่หนึ่งถึงวันที่สามมีนาคมนั้นวัดวิชัยมีงานบุญผะเหวดเทศมหาชาติร่วมศรัทธาญาติพี่น้องกินท่านสร้างกุศล ร่วมผลบุญเอาไว้เทื่อตายเกิดชาติไหม พ่อได้อยู่สู้ซอยให้ไปเกิดพ่อมองดีการกุศลสร้างศีลท่านให้มันแก่นว่างแผนไว้ล่วงหน้าเฮ็ดให้ได้ดังแผน มาฮอดแดนบุญแล้วเสยเลยมันบ่แมนบาดที่กลับฮอดบ้านจังคึดพ่อบ่ได้บุญได้ เชิญโยมลุงโยมป้าโยมอ่าวโยมอาทุกทุกฐานมาทำบุญท่านสืบสร้างทางทางขึ้นสวรรค์เด้อโยมเด้ออาขอเชิญนำข้าวสารอาหารแห้งหรือว่าสิเป็นจตุปัจจัยร่วมทำบุญทำกุศลในครั้งนี้ขออนุโมทนาเจริญพรนำบุญนำกุศลนำโยมพี่โยมน้องเฮาสู่ปู่สู่คนอาเตรียมเอาไว้เด้อญาติโยมอาเตรียมข้าวสารอาหารแห้งจตุปัจจัยขอเชิญญาติโยมสาธุชนอานำข้าวสารอาหารแห้งหรือว่าสิเป็นจตุปัจจัยมาร่วมทำบุญทำกุศล เมื่อนี้ทางวัดวิชัยบ้านหนองบาเท้าตำบลศรีสงครามอำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนมเฮาอาได้ออกมาขอแผ่ข้าวสารอาหารแห้งขอแผ่จตุปัจจัยทำบุญงานประเพณีบุญผะเหวดเทศมหาชาติอาทางวัดวิชัยบ้านหนองบาเท้าตำบลศรีสงครามอำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนม ในมือวันที่หนึ่งถึงวันที่สามมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่เด้ออาขอเรียนเชิญเจริญพรบอกข่าวบุญข่าวกุศลมายังโยมพ่อโยมแม่ โยมพี่โยมน้องสาธุชนบ้านเฮาสุขทุกคนอาได้ร่วมทำบุญนำกันอาก็ขอเรียนเชิญญาติโยมสาธุชนนำข้าวสารอาหารแห้งหรือว่าสิเป็นจตุปัจจัยร่วมทำบุญในเทือนี้ครั้งนี้อาก็ขออนุโมทนาน้ำบุญน้ำกุศลน้ำญาติโยมอาโยมพี่โยมน้องโยมพ่อโยมแม่โยมลุงโยมป้าโยมอาวโยมอาสุปู่สุคนเด้ออาขอเชิญเด้อโยมเด้อ